ค่ะ อันนี้จะเป็นวิธี แนะนำการใช้งานระบบเว็บไซต์ khangbaan.com นะคะ เริ่มต้นค่ะ เราคลิกมาที่สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นนะคะ เราใส่ username และ password นะคะ ที่ทางน้องๆซัพพลายเออร์สัมพันธ์ส่งให้นะคะ ใส่เข้าไปในระบบได้เลยค่ะ คลิกเข้าสู่ระบบนะคะ หลังจากนั้นจะมี pop-up ขึ้นมาค่ะว่าให้เราตรวจสอบรหัสผ่านนะคะ เราก็แค่คลิกตรวจสอบรหัสผ่านค่ะ แล้ว back กลับนะคะ ถัดมาค่ะให้เรานะคะมาที่ขีดขีด3ขีดด้านบนขวามือนะคะ แล้วจะมีรูปคนนะคะ แล้วก็ลูกศรชี้ลงอยู่ให้เราคลิกที่ตรงนี้ค่ะ ดูที่โปรไฟล์ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะให้พี่ๆนะคะช่วยเช็คค่ะว่าชื่อ สกุล อีเมลถูกต้องไหมนะคะ ถัดมาค่ะที่อยู่ในการจัดส่งค่ะ หากพี่ๆนะคะมีที่อยู่ในการจัดส่งมากกว่า1ที่สามารถกดเพิ่มที่อยู่ได้ค่ะ ใส่ชื่อเบอร์โทร บ้านเลขที่ตำบลอำเภอได้เลยนะคะ ในส่วนของตำบลอำเภอนะคะ เราจะใส่เป็นอัตโนมัติไว้ให้นะคะ เมื่อใส่ตำบลเข้าไปแล้วเนี่ยพี่มันจะขึ้น pop-up ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถกดใส่ไปได้เลย แล้วก็กดบันทึกนะคะ ถัดมาค่ะ เลื่อนถัดมา บัญชีธนาคารค่ะ ในส่วนของบัญชีธนาคารนะคะ หนูรบกวนให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ช่วยเช็คว่าชื่อบัญชีถูกต้องไหม ธนาคารถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็เลขบัญชีถูกต้องไหม นะคะ หากจะต้องการเพิ่มบัญชีนะคะ ให้คลิกเลือกเพิ่มบัญชีค่ะ ใส่ชื่อบัญชีลงไปนะคะ เลือก ธนาคารนะคะ แล้วก็เลขที่บัญชีกดบันทึกค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของ ร้านค้าค่ะ กดไปที่ขีดขีด3ขีดด้านบนเช่นเดิมนะคะ เลือกที่รูปคนค่ะ มาที่แก้ไขร้านค้าค่ะ ในส่วนของโลโก้ตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ โดยเราสามารถกดไปที่เลือกรูปแล้วก็เลือกรูปได้เลยนะคะ อย่างอันนี้หนูต้องการเลือกรูปนี้เนาะ ก็กดขึ้นมาแล้วกดเครื่องหมายบวกค่ะ มันก็จะมี pop-up ขึ้นมานะคะว่าอัปเดตสำเร็จค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ค่ะ story นะคะ พวกพี่ๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ทำไมจะต้องมี story เนื่องจากว่าทุกวันนี้ค่ะ ลูกค้านะคะ มักจะอ่านเรื่องราวหรือคอนเทนต์นะคะ ที่มีความน่าสนใจสนับสนุนเกษตรกรไทยนะคะ ดังนั้นถ้าเราเขียน story น่าสนใจต่อให้สินค้าราคาแพงของเราก็จะขายได้นะคะ ถัดมาค่ะที่เพิ่มสินค้าค่ะ ในส่วนของเพิ่มสินค้านะคะ เราก็สามารถเลือกรูปลงไปได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นหนูเลือกรูปนี้ นะคะ ขึ้นมาให้เราใส่ชื่อสินค้าลงไปนะคะ ชื่อสินค้าจะควรจะเป็นชื่อที่มีรายละเอียดชัดเจนนะคะ เช่น ใครขายข้าวนะคะ ก็ควรที่จะใส่ไปว่าข้าวอินทรีย์ ข้าวปลอดสารพิษนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าทุกวันนี้ค่ะ มักจะเลือกข้าวที่มีประโยชน์ต่อตัวเองมากกว่าปลอดสารพิษ รู้สึกว่าเป็น มิตรกับสุขภาพนะคะ ดังนั้นเราควรที่จะใส่ให้ครบ เช่น หนูขายข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ปลูกเป็นแบบปลอดสารพิษอย่างนี้นะคะจำนวนกี่กิโลกรัม หนูจะใส่ไปว่า ข้าวปลอดสารพิษ หรือข้าวปลอดภัยไรซ์เบอร์รี่ 1 กิโลกรัมอย่างเงี้ยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยเขาถึงจะมากดที่เข้าไปดูในหน้าของรายละเอียดนะคะ เพราะว่าเรามีการวิจัยมาแล้วว่าลูกค้าทุกวันนี้เขาจะดูรูปเป็นหลักแล้วก็ค่อยมาชื่อนะคะ ในส่วนของราคาค่ะ ราคาเป็นราคาที่ทางพี่ๆผู้ประกอบการนะคะ ส่งให้กับทางบริษัทค่ะ หรือราคาส่งนั่นเองนะคะ ถัดลงมาค่ะ จำนวนสินค้าในคลัง อันนี้หนูอยากให้พี่ๆนะคะ ช่วยอัปเดตให้ตลอดเวลานะคะ เพราะหากสินค้าเป็นศูนย์เนี่ย เราจะสูญเสียโอกาสในการขายไปได้เนาะ ในส่วนของหมวดอื่นหมวดค่ะ ก็อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เช่นพี่ขายข้าวเนี่ย บางทีลูกค้าเขาก็ต้องการที่จะกดไปดูที่ข้าวเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าพี่ใส่หมวดหมู่ผิดนะคะ ลูกค้าเขาก็จะไม่เห็นสินค้าของพี่เนาะ จากนั้นก็กดบันทึกค่ะ มันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้ นะคะ ในส่วนของการจะแก้ไขสต็อกนะคะ ก็คือสามารถกดไปที่แก้ไขได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกอัปเดตสต็อกนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ มันก็จะขึ้นว่าอัปเดตสำเร็จนะคะ หรือแก้ไขสำเร็จนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาดู